ได้ไหม อ่ะสู้เลย เรียบร้อย เอ้า โอ้ยไม่ได้ดูเลยไม่ได้วะ มาหน่อยดิบวกหน่อย ผมว่าผมไม่ไหวว่ะ เฮ้ย ดูว่าเขาจะไล่เราไหมคราวนี้เกรฟมาแล้วนะเกรฟมาแล้ว นั่นไง เรียบร้อยนี่ไง <laughs> เขาไม่เห็นว่าเกรฟมาซ้อนเราแล้วครับ เขาก็เลยพลาดยังเลยเกรฟยังเลย ติดดาวติดดาวหนึ่งตัว โอ้สตันนานชิบหาย นี่ไงไม่รอดบอกเลยไม่รอดฮะยังเลยเกรฟยังเลย ติดดาวติดดาวหนึ่งตัว โอ้สตันนานชิบหาย นี่ไงไม่รอดบอกเลยไม่รอดฮะ อุ้ย เอ้าหมดเลยหมดเลยฮะ นี่ ถ้ามี flicker นะจะเข้าไปเอาคาป้อมให้ดูแต่ไม่มีไง เอ้ยกะจังหวะไม่ถูกว่าจะฆ่าตอนสุดท้ายพอดีอยากให้เขาตายไปเลยอะแบบ ulti ฆ่าเป็นอะไรที่สะใจมากสำหรับ executioner นะฮะ <laughs> ไม่รู้มันออกเสียงยังไง เนี่ยเห็นไหมก็ฆ่าได้อีกแล้ว โหย โหยโหยอะไรวะ โอ้ ง่ายอ่ะ
Familiar. You're familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. You're familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Marvel Super War กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ เพชฌฆาตนะซึ่งรอบที่แล้วที่เราเล่นไปออกของแค่ 2-3 ชิ้นมันก็จบเกมแล้วคือมันจบเร็วเกินไปที่จริงเราตั้งใจจะออก <coughs> เนี่ยออกเป็นอันนี้4 3 อัน 4 อันดิ เอ้ย4 อัน 4 อันนะครับแต่ว่ามันจบเกมก่อนนะมันก็เลยไม่ได้ดูเลยว่าถ้าออกครบแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าในวันนี้ ว่าออกครบแล้วมันจะเป็นจังใดนะฮะ <coughs> เอามีการมาเวทป่าไปมั่วกับเขาดีไหมเนี่ย จูบิลีน่าจะจับยากไม่เป็นไรไม่ไปแล้วฮะ ไปกับเลนเราดีกว่า เจอกับทอนะฮะ อันนั้นนั่นน่ว่าแล้วมันต้อง เคลี้ยงขวนมาใส่ นั่นนั่นน่าไม่โดนหรอก ถอยก่อนฮะ <laughs> เดี๋ยวเขาเคลี้ยงขวานมาใส่เราอีกโป๊ะว่าแหละโดนด้วยอ่ะ ไม่เป็นไร อยากทุบมันมากเลยอะแต่มันไม่เข้าใกล้เลยอะ อยากเข้าไปทุบเขามากเลยฮะ เดี๋ยวมันจะรอเคลี้ยงขวานอย่างเดียวเลยอะ น่ะว่าแล้ว โหทอไม่สู้เลยครับเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็สู้เราไม่ได้ ถ้าไล่หวดอย่างนี้ทอสู้เราไม่ได้แน่นอน เราก็เลยจะได้เปรียบในจุดนี้ฮะ โอ้โหเกาะแตกก่อนอ่ะ โอเคเราเลเวล4แล้วได้อันติ เกมนี้เราต้องทำให้ได้นะครับผมทำให้ถึง คือเกมมันจะชนะหรือแพ้ก็ช่างมันฮะคือเป้าหมายของเราคือ ทำให้ได้ เจาะเกราะ4อัน ฆ่าได้ไหม ไม่ได้วะ
Protect ally turret.
โอ้โหไม่ถึงอ่ะ โอ้ไอรอนแมนมึงก็ไม่ไล่เหี้ยอะไรเลยเนาะ
First KO.
อ้าวเอามาตอนไหนวะเนี่ยไม่เห็นเลย โอ้เกรฟมาหลอยหลังให้ได้ เอากูหน่อยดิเอากูหน่อยดิ เขาน่าจะมีอันติแล้ว ดูเดี๋ยวเขาจะบิน โอ้เขาไม่สู้อีกแล้วเลยมะไม่มันเลยอ่ะ เขาไม่สู้อ่ะไม่สนุกเลยอ่ะ สู้หน่อยดิ ฟาร์มไปก่อนครับตอนนี้การเงินเราอยู่อันดับ2อยู่ เกรฟป่านะนานๆทีจะเห็นเกรฟป่า ส่วนใหญ่จะเห็นมาเล่นที่เลนบน
Assemble.
ได้ไหม สู้เลย
Retreat.
เรียบร้อย
Has been defeated.
เอ้า โอ้ยไม่ได้ดูเลย รองเท้าเกราะมา เอาดิมา มาดิ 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 โหย ถ้าบวกอีกนะมึงเรียบร้อยเลยแหละ เฮ้ยมาแล้ว ไม่ได้วะ มาหน่อยดิบวกหน่อย ผมว่าผมไม่ไหวว่ะ เฮ้ย ดูว่าเขาจะไล่เราไหมคราวนี้เกรฟมาแล้วนะ เกรฟมาแล้ว นั่นไง เรียบร้อย นี่ไง <laughs> เขาไม่เห็นว่าเกรฟมาซ้อนเราแล้วครับ
Protect Adam Warlock.
เขาก็เลยพลาด แต่เราเห็นไง ป้อมบนน่าจะเสร็จเรา เอ้ยโอเค
Enemy turret has been destroyed.
ไปขึ้นชิ้นแรกขึ้นเจาะเกราะชิ้นแรก
Hero has been defeated.
เฮ้ยถ้าเป็นฟาร์มป่าน่าจะแจ่มเนาะฟาร์มป่าแล้วออกตีเร็วเนาะแล้ว
Attack.
ออกมาเป็นเจาะเกราะงี้เยอะๆเนาะ ผมว่าน่าจะ
An enemy hero has been defeated.
work แหละ เฮ้ยบน โดนแล้วไปช่วยมันดีกว่าทันไหมเนี่ย โอ้น่าจะทันหรอกน่าจะช่วยได้ แล้วก็น่าจะสวนได้นะคิดว่าเพราะว่าเกรฟยังไม่ตายเลยนะเขามีเกิดใหม่นะ
Has been destroyed.
สวนเป้าเพื่อน มันไส้มากจูบิลีมันมาเอาเราแบบ
An enemy hero has been defeated.
เรากำลัง ฆ่าแบบหล่อๆเลย ฆ่าแล้วยืนเก๊ก ไล่แม่ง เฮ้ยโดนว่ะ
Retreat.
โหมันมีกระโดด2ทีอ่ะ
Assemble.
มึงนะมึง อุ้ยอย่างนี้ได้นะเนี่ย เลนล่างมีประเด็นทางสังคม ตายไหม
An enemy hero has been defeated.
ตายอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยป้อมแตกแล้วแองเจิลไปไหนวะ นั่นไงว่าแล้วแองเจิลเข้ามาหลบอะไรนี้ไม่มี flicker ถ้ามี flicker นะมึงโดน แน่
An ally hero has been defeated.
แย่งเลยเกรฟแย่งเลย
Protect ally turret.
ติดดาวติดดาวหนึ่งตัว
Streak.
โอ้สตันนานชิบหาย นี่ไงไม่รอด
Been defeated.
บอกเลยไม่รอดฮะ โอ้สะใจมากเกมนี้ตัวใหม่โดนกดนะ สะใจมากปกติโดนแต่มันกด คราวนี้ตัวใหม่โดนกดบ้างเป็นไงละเมิง
An enemy turret has been destroyed.
การเงินของเราอยู่อันดับ2อยู่ครับยังตามเกรฟอยู่นะฮะ เวทป่าเลยเพื่อน ผมว่ามันจะได้ของครบอีกไหมเนี่ย มันก็โหดเกินตาเนี้ย ปึ้ง
Protect Executioner.
มึงต้องโปรเทคกูแล้วแหละ โอ้โหอีกนิดเดียวว่ะ โอ้ยยุงนี่มึง ไปใหม่ไปใหม่ เรายังไม่ได้สัก
An enemy hero has been defeated.
ชิ้นเลยนะเจาะเกาะเราเนี่ย ถ้าได้สักชิ้นนี่นะ มันจะวิ่งเร็วกว่านี้ฮะ บุกเลยเพื่อนเอาเลยเรามาแล้ว ไอ้นี่ก็ น่าจะแทงให้เราได้อะไอ้เนี่ย
Retreat.
นี่ไง
Enemy hero has been defeated.
อย่าเจ๋งอย่าเจ๋ง
Protect ally turret.
อย่าเจ๋งเดี๋ยวเพ่น้อง มาแกะมาแกะ ตัวใหม่แม่ดูมันยิงเรา
An enemy turret has been destroyed.
ฮอกอายเห็นในป่านะ อุ้ย
Victory streak.
เอ้า
Rampage.
หมดเลย หมดเลยฮะ นี่
Enemy hero has been defeated.
ถ้ามีควิกเกอร์นะจะเข้าไปเอาคาป้อมให้ดู แต่ไม่มีไง
An enemy turret has been destroyed.
เอ้ ย
Enemy hero has been defeated.
กะจังหวะไม่ถูกว่าจะฆ่าตอนสุดท้ายพอดีอ่ะให้เขาตายไปเลยอ่ะ แบบอันติฆ่าเป็นอะไรที่สะใจมากสำหรับExecutioner นะฮะ <laughs> ไม่รู้มันออกเสียงยังไง แต่ถ้าอันติฆ่าได้เป็นอะไรที่หล่อมากอ่ะบอกเลยว่า นะแล้วมันจะรีเซ็ตอ่ะอย่างเท่อะ ชิ้นแรกได้แล้ว ทีมตรงข้ามมันก็ไม่ดุเลย อยากเจอดุๆอ่ะจะได้เล่นมันๆหน่อย เนี่ยเห็นไหมก็ฆ่าได้อีกแล้ว โหย โหย
Double KO.
โหยอะไรวะ
Rampage.
โอ้ ง่ายอ่ะ
Shut down.
เฮ้ยโอ้ยิงแรงแล้วนะเนี่ย ยิงแรงแล้วนะเนี่ ย
Down.
โอ้แต่เกรฟจัดไป 5-0 แล้วว่ะโอ้ยฮอกอายไล่ยิงใหญ่เลยไม่รอดแล้วล่ะมึงอ่ะนั่นไงเฮ้ยรอดว่ะ อ้าวไม่รอดไม่รอด ผมจะอ้อมหลังเข้า ไปเก็บ carry เขา ปึก
An allied hero has been defeated.
ปึก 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 ตึกไม่ทันนะ เบื่อไอ้ตัวนี้มากเลย มันหนีเก่งอ่ะ ประเด็นคือมันหนีเก่งอ่ะไม่ชอบ เดี๋ยวมึงก็โดนเดี๋ยวมึงก็โดน อุ้ย เกือบได้นะเมื่อกี้ โหไม่อยากเข้าไปในป้อมตั้งเท่าไหร่วะแต่
An enemy turret has been destroyed.
อย่างนี้ได้อยู่นะ นี่ไง
Hero has been defeated.
จูบิลีมาอีกแล้ว โหถ้าโดนอย่างนี้ผมตายอะ
You've been defeated.
ถ้าโดนอย่างนี้ตายอะ โดนตัวไกลตัวยิงไกลยิงอะคือสู้ไม่ไหว ว่าเราไม่สามารถเข้าไปตีมันได้ไง โว้ยเกรฟ ไอ้นี่มันควรจะเข้าไปแทงนะเวลาเขาบวกกันเนาะ
Double KO.
เกรฟได้อีกแล้ว
Triple KO.
โอ้ triple เลยอ่ะ
Legendary. An enemy turret has been destroyed.
จบแล้ววะอีกแยะ มันโหดเกินไปเหรอวะตัวเนี้ยหรือยังไง มันจบเร็วอย่างงี้
An enemy turret has been destroyed. An enemy hero has been defeated.
มันโหดเกินไปอ่ะ คุณผู้ชม เราก็เจอทีมที่โหดๆด้วยแหละเนาะอย่างเกรฟเนี่ยต้นเกมคือเขาเดินเกมดีมาก เราก็สบายเลย2อันละอีก2อันอ่ะ ถอยก่อนแล้วกัน ให้เขาตั้งหลักก่อนครับ
An enemy hero has
โอ้ยโดนยิงอย่างนี้เจ็บนะเนี่ย โอ้โห
been defeated.
เราตายบ่อยอย่างนี้เงินของเราไม่ครบแน่ ทีมตรงข้ามมึงก็ฆ่าได้แต่กูเลยเนาะไอ้เหี้ยตัวอื่นมึงไม่เห็นฆ่าได้เลยวะ โอ้โหเนี่ยไอ้พวกเนี้ยฆ่าง่ายๆมึงก็ไม่ฆ่าก่อน โอ้โหจบอีกแล้ว โอเคผมล้มเลิกแล้ว วันนี้ นะเอาดูคลิปมันๆไปแล้วกันนะผมล้มเลิกแล้วในการทำมันเนี่ยคือรอบที่3แล้วนะ มันไม่ได้อะ แต่คลิปก็โหดอยู่นะสนุกอยู่ถือว่าสนุกอยู่นะคลิปในวันนี้ นี่เรา9ตาย5นะฮะ ได้มาแค่2อันเองอ่ะโอ้โหอะไรวะ ไม่ครบอีกแล้วอ่ะไปแล้วครับวันนี้ถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราสำหรับนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย